This is podcast from Asset Plus.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รู้ไหมว่า podcast จากบลจ. แอสเซท พลัส เราจะมาแบ่งปันข้อมูลบริษัทชื่อดังจากทั่วทุกมุมโลกที่คุณอาจไม่เคยรู้ สำหรับวันนี้ EP ที่ 21 เราจะมาพูดถึง Samsung SDI ผู้ผลิตแบตเตอรี่และวัสดุอิเล็กทรอนิกส์สัญชาติเกาหลี Samsung SDI เป็นบริษัทย่อยของ Samsung ที่ดำเนินธุรกิจด้านการพัฒนานวัตกรรมพลังงานหมุนเวียน และแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนโดยเฉพาะ ผู้ผลิตยักษ์ใหญ่ของโลกอันดับหนึ่งมาจากจีน 56% และอันดับ 2 มาจากเกาหลีใต้ 29% โดย Samsung SDI ถูกจัดอยู่ในอันดับ 5 ของผู้ผลิตแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าของโลก รายได้และกำไรของ Samsung SDI มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยในปี 2021 ที่ผ่านมาทำสถิติรายได้และกำไรสูงสุด โดยมีรายได้เติบโตถึง 20% ขณะที่กำไรเติบโตขึ้นถึง 59% เมื่อเทียบกับปีก่อน ปัจจุบัน Samsung SDI เป็นซัพพลายเออร์ให้กับรถยนต์ไฟฟ้าหลายเจ้า ไม่ว่าจะเป็น Tesla BMW Fiat Chrysler รวมถึง Rivian บริษัทผู้พัฒนายานยนต์พลังงานไฟฟ้าที่มี Amazon เป็นผู้หนุนหลัง และล่าสุดคือ VinFast รถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติเวียดนาม โอกาสเติบโตของผู้ผลิตแบตเตอรี่จากการเติบโตของยอดขายรถยนต์ไฟฟ้า โดย Samsung SDI ตั้งเป้าขยายโรงงานผลิตแบตเตอรี่ เพื่อเร่งกำลังการผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน เพื่อป้อนให้กับ Tesla และผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารายอื่นๆ โดยปัจจุบันผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอย่าง Tesla มีกำลังการผลิตแบตเตอรี่เป็นของตัวเองน้อยกว่าความต้องการใช้งานราว 50% นั่นหมายความว่าความต้องการส่วนที่เหลือที่ไม่สามารถผลิตไหวได้ จึงกลายเป็นโอกาสของผู้ผลิตแบตเตอรี่รายอื่นๆ Samsung SDI เตรียมพัฒนาแบตเตอรี่ทรงกระบอก 4680 สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าซึ่งเป็นแบตเตอรี่อันเดียวกับที่ Tesla ใช้ ซึ่งหากเปรียบเทียบกับแบตเตอรี่เดิม พบว่าแบตเตอรี่ 4680 มีความหนาแน่นพลังงานมากกว่าถึง 5 เท่า และส่งพลังงานได้มากกว่าถึง 6 เท่า ช่วยเพิ่มระยะทางเฉลี่ยของรถยนต์ไฟฟ้าได้ไกลขึ้นถึง 16% หากทุกอย่างเป็นไปตามแผน Samsung คาดว่าจะเริ่มเดินสายการผลิตแบตเตอรี่รูปแบบนี้ได้ในช่วงครึ่งปีแรกของ 2023 และนี่คือเกร็ดความรู้ของ Samsung SDI ผู้ผลิตแบตเตอรี่และวัสดุอิเล็กทรอนิกส์สัญชาติเกาหลี และเป็นหนึ่งในหุ้นจากกองทุน ASP-power นักลงทุนสามารถติดตามข่าวสารได้ทุกช่องทางของบลจ. แอสเซท พลัส แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ผู้ลงทุนโปรดทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน